เรื่องความสวยความงามกับผู้หญิงเนี่ยนะคะ เป็นของคู่กันคู่กัน ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยที่ไหนสวยอย่างไรผลิตภัณฑ์อะไรดีเนี่ยคุณผู้หญิงของเราเนี่ยคะทุ่มเทซื้อได้ทุกสิ่งทุกอันนะคะกระทั่งข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำสวยถึงเมืองไกลๆนู้นเนี่ยนะคะ ก็ยังไปกันเลย ขอสวยแบบธรรมชาติดีกว่านะคะ ง่ายๆ สามารถพกติดตัวไปได้ตลอดเวลา เอมีผลิตภัณฑ์ Maxine มาเสนอคุณผู้ชมค่ะกับผลิตภัณฑ์ Maxine Booster Mask and Night Cream นะคะ เรียกว่าเป็นมาสก์สูตรเข้มข้น เพื่อการบำรุงผิวหน้ายามค่ำคืน ให้เปล่งปลั่งกระจ่างใส สกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก ช่วยกระตุ้นระบบหมุนเวียนของเลือด พร้อมสารสกัดจากโปรตีนในเมล็ดข้าว ที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมโทรมให้ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว แม้แค่นั้นนะคะ ยังมาพร้อมกับนวัตกรรม Glow Factor ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปรับสมดุลให้ผิวหน้า ลดรอยหลุมสิวให้ตื้นขึ้น และยังช่วยให้รอยแผลเป็นจากสิวดูจางลง เมื่อคุณใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องค่ะ มาแล้วค่ะ กับโปรโมชั่นฮอตฮอตร้อนๆอยู่ในมือเอแล้วนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เห็นนะคะเขาเรียกว่า Maxine Booster Mask and Night Cream นะคะ ซึ่งปกติขวดเนี่ยค่ะ ราคา สามพันสองร้อย บาทค่ะโอ้ยมากับเอแบบนี้ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ขายแล้วค่ะ ลดให้เลยค่ะ ครึ่งราคานะคะ เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะอ๋อยังไม่พอค่ะ อยากได้ สอง ขวดไปฝากคุณแม่คุณพ่อหรือคนที่เรารักนะคะ สอง ขวดนะคะ ราคาปกติ หกพันสี่ร้อย บาท ไม่ขายค่ะ ขายแค่ สามพันสองร้อย บาท ยังไม่พอค่ะ ยังมีของแถม Silky White Sunscreen เอส พี เอฟ พี เอ บวกบวกบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกันแดดให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายด้วยนะคะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ มีจำนวนจำกัด